สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาก่อนที่เราจะไปเตะบอลนะครับ
ครับในอาหารปลาเป็นเม็ดเป็นยังไง
เม็ดตรงนี้
โอ้
ยายให้มา
เหรอ อยากให้ปลาอาหารปลาที่ไหนเนี่ย
ก็ ตรงในบ่อตรงสวนที่เชียงใหม่ครับเราอยู่เชียงใหม่กันแล้วนะ
นะครับ ครับ
เอานี่มาดูปลา
นะ
เมื่อกี้เห็นปลาดุก
อุ้ย เออว่าปลาเยอะจริงด้วยคุณน้ำ
เมื่อกี้ผมเห็น
นี่ลงมานี่ลงมาใกล้ๆสิ เมื่อกี้เหมือนคุณน้ำจะโยนลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ดูนะ
มันก็เลยแบบเหมือนจะมาเยอะ ว้าว
เนี่ย แต่ปลาดุกตัวใหญ่มาก
ไงอ่ะ ฮึบ ไหนปลาดุกตัวใหญ่อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตัวใหญ่มาแล้ว
นั่นไง
ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว ลองดูตัวนี้สิโอ้ตัวสีเทานั่นใหญ่มาก
นะ
ว้าว
ปลาเด้งจัง
เอาน้ำมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ฮึบทางนี้ทางนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เพียบเลย โอ้โหตัวใหญ่นี่มาแบบไม่เกรงใจใครครับเฮ้ยนี่ตัวนี้ดูตัวนี้โอ้ใหญ่มากดูดิโอ้ใหญ่มาก <laughs> ขุนน้ำกระโดดลงไปแช่น้ำดิพ่อจะให้ดูปลาเทียบกับตัวขุนน้ำ เนี่ยดูปลา โอ้โหไม่รู้จะเทียบกับอะไรเลย เนาะขุนน้ำเนาะ
ยายบอกว่าปลาดุกใหญ่เท่าแขนผมอะ
ใช่น่าจะใหญ่กว่านะเพราะว่านะ
มีหลายตัวด้วย
อือฮึ
มันตอนนี้ผมจะไปเตะบอลนะครับผมอาจจะเป็นโกลแล้วให้พ่อเข็มยิงมาผมอาจจะเซฟให้ทุกคนดู
จะเซฟยังไงอ่ะ
บินปัดวิ่งปัดอะไรเนี่ยครับ
<laughs>
ความบัน
แน่ใจเหรือว่าทำได้
ได้
นะ
เมื่อเช้ามาแล้ว
นะ น้ำวิ่งอ่ะ วิ่งช้าๆ เกือบไปเลย โอ้โห นี่แหละสนาม
ได้เอาไว้โก
ต รงนั้นโก
เดี๋ยวยิงบอลให้ดูกัน
อ่า
เอานะ
เข้าไหม
เข้าครับ
Yes.